ไทยประกันชีวิตจะพาคุณไป ตามอำเภอไทย วันนี้เราจะพาไปที่เขตประเวศ กรุงเทพมหานคร ที่ศูนย์บริการลูกค้าไทยประกันชีวิต สาขาพาราไดซ์พาร์คสถานที่ที่คุ้นเคยของคุณไพรัช บูรพัฒนศิริ ลูกค้าไทยประกันชีวิต และความประทับใจจากไทยไลฟ์การ์ด
สิทธิประโยชน์ของไทยไลฟ์การ์ดเนี่ยฮะถูกใจผมมากเลยครับ ตอนนี้สะดวกขึ้นด้วย สามารถเช็คสิทธิ์ในแอปบนมือถือของเรา แล้วก็ตามศูนย์บริการต่างๆของไทยประกันชีวิตเนี่ยก็จะมีตู้ Lifestyle Kiosk กดรับสิทธิ์ได้ จะเป็นขนม จะเป็นตั๋วหนัง การทำประกันแล้วได้มากกว่าประกัน อันนี้แหละครับ ที่ผมประทับใจมากที่สุดเลย
ไทยไลฟ์การ์ดเปลี่ยนเบี้ยประกันชีวิตเป็นคะแนนสะสม รับสิทธิประโยชน์มากมาย เฉพาะสมาชิกไทยไลฟ์การ์ดเท่านั้น
ขอบคุณไทยประกันชีวิตที่ทำให้ชีวิตผมพิเศษกว่าใคร
ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต